ครับผมก็ขอกราบสวัสดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องรวมถึงคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านกันด้วยนะผมในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะผมอ่ะวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยอ่าไปสอนสมัครนะผมว่าเกม One Piece Fighting Path มันสมัครยังไงแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเอ่อเจอปัญหาอย่างไรบ้างนะผมในการสมัครเนาะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปบอกวิธีการโหลดนะผมวิธีการดาวน์โหลดก็คือ อันนี้ผมจะแค่อธิบายนะเพราะมันไม่ยากนะหนึ่งคือให้เราเข้าไปใน Google นะผมแล้วก็พิมพ์คำว่าแอป TapTap เนาะหลังจากนั้นเราก็กดเข้าแอป TapTap ครับผมแล้วก็ทำการพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาว่า One Piece หรือว่า One Piece Fighting Path ก็ได้นะแค่จริงๆแค่พิมพ์ว่า One Piece มันก็น่าจะขึ้นแล้วนะผมหรือใครจะไปใช้ของเจ้าแอปอ่าสี่สามเก้าเก้าอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเนาะแต่ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ การสมัครของแอป TapTap นะผมว่าทำอย่างไรเนาะเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วแล้วเราสมัครไม่ได้เนี่ย อ่าหนึ่งเลยครับผมวิธีการสมัครเนี่ยมันจะมีหลายช่องทางหน่อยนะอ่าหน้าตาหน้าแรกจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีหลายช่องทางเลยครับผมให้เราเนี่ยทำการเอ่อเขาเรียกว่าผูกมัด ไอ ดี นะแต่ว่าช่องทางที่ผมแนะนำที่สุดเนี่ยก็คือตรงส่วนของ ติ๊กต๊อก นะผมที่ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก แต่ ติ๊กต๊อก ตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่ ติ๊กต๊อก ของไทยนะผมจะเป็น ติ๊กต๊อก ทางฝั่งของประเทศจีนเขานะผมเนี่ย นี่ ติ๊กต๊อก ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ ติ๊กต๊อก มันก็จะเข้าหน้า ติ๊กต๊อก ให้นะผมแต่ว่าก่อนที่เราจะมี ติ๊กต๊อก เนี่ยเราต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนซึ่งไอ้ ติ๊กต๊อก ของจีนเนี่ยมันจะไม่มีใน Play Store หรือว่า App Store นะผมเราต้องทำการดาวน์โหลดมาเองใน Google ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปหาเนี่ยมันอาจจะเจอ ติ๊กต๊อก จีนแต่ว่าแบบอื่นนะผม มันอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดแนะนำว่าให้ อ่าให้กดไปที่ใต้ลิงก์ดาวน์โหลดของผมเลยนะผมเพราะว่า ติ๊กต๊อก ที่ผมดาวน์โหลดเนี่ยให้คุณผู้ชมดาวน์โหลดเนี่ยมันจะเป็น ติ๊กต๊อก ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่สุดนะผมแล้วก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะพอเราโหลด ติ๊กต๊อก เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างแล้วก็กดตัวสีขาวๆมันจะเป็นการดาวน์โหลดเนาะส่วนด้านล่างอีกอันนึงมันจะเป็นการเติมเงิน อ่ะกดตัวขาวๆนะผมแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มาเลยเนาะแล้วก็ทำการติดตั้งลงบนเครื่องเลยนะ อ่ะหลังจากที่เราดาวน์โหลดได้แล้วนะผมก็ให้ทำเหมือนที่เราทำตะกี้เลยผมก็คือกดเข้ามาแล้วก็เชื่อมผูกมัด ไอ ดี ด้วย เอ่อ ติ๊กต๊อก นะผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแบบนะผมอันนี้คือผมได้แคปมาเป็นภาพเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะพอเรากดเข้า ติ๊กต๊อก เสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะผมมันจะมี delay นิดนึงเนาะแล้วก็มาหน้าตาประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะอันนี้ให้นะ วาดให้นะ อ่าอันนี้นะผมก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าประมาณแบบ อ่ามันจะเป็นช่องแบบเป็นประเทศของแต่ละประเทศนะผมจะมีรหัสที่สามารถรับมาได้เนาะถ้าเกิดของใครเป็นบวกแปดสิบหกจริงๆมันเป็นบวกแปดสิบหกทุกคนนะผมให้เรากดเข้ามาเลยนะกดเข้ามาที่ตรงนี้เลยอ่ากดเนี่ยเนี่ยที่แปดสิบหกตรงเนี้ยกดเข้ามาเลยนะผมพอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นประมาณนี้นะนี่มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ อ่ะแล้วเราควรเลือกอันไหนล่ะถ้าขึ้นแบบนี้คือเราต้องเลือกเป็นของประเทศไทยนะผมก็คือประเทศเรานั่นเองเนาะมันจะได้ส่งรหัสมาให้ถูกเนาะ แล้วก็ของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นจะเป็นหมวดตัวทีนะผมแล้วก็จะเป็นเลขบวกหกสิบหกเนาะด้านหน้าจะต้องเป็นแบบนี้อ่านี่โดยรวมเป็นประมาณนี้นะผมใครที่แบบรู้สึกว่าเลื่อนลงมาแล้วมันช้าก็คือกดค้างที่ตัวอักษรแล้วก็เลื่อนมาที่ตัวอักษรตัวนั้นๆก็ได้นะมันก็มีวิธีมันอยู่นะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะ วิธีที่หนึ่งก็คือกดเข้ามานะผมแล้วก็ทำการเลือกเป็นบวกหกสิบหกให้ถูกต้องนะอ่ะประมาณนี้หลังจากนั้นนะผมมันก็จะมี หน้าตาประมาณนี้นะพอเราเลือกบวกหกสิบหกแล้วเนี่ยมันก็จะมีตรงส่วนของด้านหลังใช่ไหมผมที่ให้เรากรอกอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่นี่ด้านหลังตรงนี้ ให้เรากดเข้ามานะผมแล้วก็ทำการกรอกเบอร์โทรของเรานะผมใส่ศูนย์ด้วยนะอันนี้ใส่ศูนย์ด้วยนะอ่าเป็นเบอร์เราเนาะก็ใส่ศูนย์พอใส่ศูนย์เสร็จปุ๊บก็กดมาที่ตรงนี้เลยมันจะขึ้นเป็นส้มๆนะผม อ่ามันจะขึ้นเป็นส้มๆเนาะ อ่าตรงนี้เนี่ยกดเข้ามาเลยอ่ะอันนี้เราไปกันช้านิดนึงเนาะสำหรับใครที่รู้แล้วก็กรอกไปได้เลยนะผมท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่คนอื่นพบอยู่นะ อ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรากรอกอะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับผมย้ำอีกทีนะเลือกเป็นบวกหกสิบหกแล้วก็เป็นเบอร์โทรของเราใส่ศูนย์ด้วยหลังจากนั้นก็กดเข้าไปเลยพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะหน้าตาประมาณนี้ครับผมมี delay นิดนึงแล้วก็หน้าตาประมาณนี้อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือมันจะให้เราเนี่ยรับรหัส โอ ที พี นะผมแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่รหัส โอ ที พี มันจะเป็นรหัส เอส เอ็ม เอส นะผมแต่ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของการโทรนะเขาจะไม่ได้มาในข้อความนะผมเอ่อทางทางเอ่อหน่วยสังกัดเนี่ยจะโทรมาเลยนะผมส่วน หน้าตาของการโทรก็เดี๋ยว อ่ามันจะเป็นแบบรูปรู้สึกว่ามีคนโทรมาเลยครับผมเป็นบวกอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะก็ให้เราทำการกดรับสายแล้วก็กดเปิดลำโพงนะผมหลังจากนั้นเขาก็จะทำการพูดอะไรสักอย่างนี่แหละเราก็ฟังดีๆนะผมมันจะมีตัวเลขภาษาอังกฤษนะที่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเช่น one two three อะไรแบบนี้เราก็ฟังไปเลยนะแล้วเขาก็จะบอกทั้งหมดสี่ตัวนะผมให้เราทำการกรอกไปเลยกรอกไปที่ตรงนี้เลยนะอ่ะพอกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหาอย่างที่พบเลยก็คือมันกดตรงนี้ไม่ได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเห็นไอ้ตรงวงกลมตรงนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเผื่อใครไม่เห็นนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้วงกลมตรงนี้เนี่ยให้คุณเนี่ยกดเข้ามาเลยนะผมที่วงกลมมันจะเป็นการติ๊กถูกให้นะประมาณแบบยอมรับเงื่อนไขอะไรประมาณนั้นนะผมอ่า พอเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าพอเราอย่างที่บอกนะผมได้รับรหัสมาแล้วก็ เขาจะโทรมาเนาะแล้วให้เราทำการปวดปวดวะปวดเปิดลำโพงนะผมแล้วก็ฟังรหัสดีๆนะมันจะมีทั้งหมดสี่หลักเนาะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทำการกดติ๊กถูกหนึ่งทีแล้วก็ไปได้เลยผมก็ทำการกดตรงกลางแล้วก็ไปได้เลยเนาะ อ่ะประมาณนี้เลยพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะผมหน้าหน้าแบบนี้ก็คือคุณได้ทำการ วิธีที่เหลือมาที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยคือคุณทำสำเร็จแล้วนะมันก็เลยขึ้นหน้านี้มา ก็ให้เราเนี่ยทำการกรอกชื่อไปนะผมชื่อที่เราจะทำเนาะก็ให้ทำการกรอกไปเลยแล้วก็ตรงนี้ก็คือกดเข้าไปมันก็จะให้เราเลือกรูปโปรไฟล์นะผมสำหรับ ติ๊กต๊อก เนาะอ่ะประมาณนี้พอกด ได้เสร็จสับเรียบร้อยก็เหมือนเดิมผมกดมาตรงนี้อ่ะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะก็คือทำการผูกมัดนั่นเองให้ ติ๊กต๊อก เนี่ยผูกมัดกับเกมก็ทำการกดเข้ามาด้านล่างตรงนี้เลยนะผมนี่นี่นี่สีแดง แดงตรงนี้กดเข้ามาเลยนะแล้วก็จะเป็นการผูกมัด ไอ ดี ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะผมส่วนปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือที่หลายๆคนเจอนะก็คือเมื่อคุณเนี่ยกดเริ่มเกมมาคุณก็จะเจอหน้าแบบนี้นะผมก็ให้คุณกดกดมาเลยกดที่สีนี้มาเลยนะกดมาปุ๊บหน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้นะซึ่งแบบนี้คืออะไรก็คือทางประเทศจีนเนี่ยเหมือนเขามีข้อกฎหมายว่าแบบประชาชนจะต้องมีอายุขึ้นกว่าสิบแปดปีขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยก่อนจะเล่นเกมได้เพื่อแก้ปัญหาเด็กติดเกมอะไรประมาณนี้นะผมก็คือคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถแก้ได้เนาะโดยการเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ชื่อจีนเอาไว้แล้วก็ให้เลขบัตรประชาชนจีนเอาไว้เนาะ เป็นของใครก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าลองใส่กันดูนะผมว่าได้หรือไม่นะ แต่ที่ผมลองนะ ผมได้ทุกทีนะผมได้ทุกครั้งนะ ผมจะใส่ให้ใต้คลิปเลย โอเคไหม เอ่อ น่าจะกดเข้าใต้คลิปกันเป็นนะผมอ่าประมาณนั้น พอคุณทำการกรอกชื่อ แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนของจีนไปเรียบร้อยเนี่ย ให้คุณกดมาที่ตรงนี้เลยให้ผมเนี่ยเป็นการกดยืนยันนะ หลังจากกดยืนยันเนี่ยคุณก็ เอ่อจะสามารถเล่นเกมได้นะผม แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะ เซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำเนี่ยจะแนะนำเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ เขาแนะนำนะ ก็คือไอ้ที่เป็นกดบวกตรงนี้แหละก็ให้คุณเลือกมาเลยนะผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขาแนะนำแล้วก็อาจจะแบบมันไม่แออัดไงบางคนกดเข้ามาแล้วแม่งก็กดเข้าไม่ได้อะพี่มันเป็นอะไรก็คือบางทีมันเป็นเซิร์ฟแออัดนะผมเพราะว่า เซิร์ฟมันเนี่ยเพิ่งเปิดมาได้เปิดวันไหนเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะผมเพราะว่าเขายังถกเถียงกันอยู่แต่ว่าพอเปิดมาได้แล้วเนี่ยวันนี้ก็คือเป็นวันแรกเลยมั้งที่แบบหลายๆคนเล่นได้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดการแบบแย่งเข้าไปเล่นกันเยอะนะผมมันก็เลยทำให้เซิร์ฟแออัดเนาะผมแนะนำเป็นเซิร์ฟที่โล่งๆก็คือเซิร์ฟที่มันมีไอ้กดไลค์เนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เซิร์ฟแบบนี้เนี่ยหรือไม่ถ้าใครไม่ได้ก็ลองวนหาเซิร์ฟอื่นดูนะผมมันต้องได้สักเซิร์ฟแหละแต่กี้ผมก็ได้เข้ามาเล่นแล้วนิดหน่อยนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการสมัครเนาะในแอป TapTap โดยการผูกมัด ไอ ดี ด้วย ติ๊กต๊อก ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์และที่สำคัญนะผมถ้าเกิดว่าคุณทำได้เนี่ยก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยจริงๆนะคลิปนี้ผมตั้งใจมากจริงๆนะผมก็บ๊ายบาย